ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่กำลังรู้สึกว่าเหนื่อยค่ะที่รักที่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงเพื่อใครและสิ่งนั้นมันกลับมาทำร้ายคุณนะคะทุกวันนี้เราเริ่มเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆแล้วจริงๆแล้วก็คือการที่เราลืมตัวเองจ้ะที่รักดังนั้นนะคะในวิดีโอตัวนี้หวายจะทำให้ทุกคนเข้าใจค่ะกับการที่คุณกลับมาเป็นตัวเองจ้ะที่รักเข้ามาเชื่อมกับพลังภายในคุณจะเป็นคุณแบบที่เป็นคุณเพราะคนโดยส่วนใหญ่เขาไม่รู้ด้วยนะว่าเขาอะพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างใส่หน้ากากนะคะแล้วก็เฟกที่รักนี่คือการเฟกที่ไม่ได้ตั้งใจเพราะคุณพยายามเปลี่ยนแปลงเอาใจเขา เพื่อให้ได้ดั่งใจคนนั้นคนนี้ และข้างในคุณรู้สึกเริ่มเหนื่อยเพียงเพราะว่าคุณกำลังเอาพลังงานของคุณทั้งหมดค่ะส่งไปให้กับคนข้างนอกทั้งหมด เพราะจริงๆแล้วคุณขาดพลังคุณขาดความรักคุณก็เลยต้องการทำอะไรบางอย่างให้เขารักคุณให้เขาเห็นคุณค่าคุณเพื่อที่จะพิสูจน์อะไรบางอย่างว่าฉันนี่มีคุณค่าเธอเห็นไหม นั่นคือสาเหตุที่รักพลังภายในเราจึงค่อยๆตกจนคุณเริ่มหาตัวเองไม่เจอเลยแล้วว่าเฮ้ยสรุปแล้วฉันเป็นใครดังนั้น2เทคนิคนี้นะคะจะช่วยทำให้คุณกลับมามีพลังและค้นพบพลังภายในตัวคุณเองค่ะว่าเป็นคุณที่เป็นคุณที่รักมันคือพลังงานที่วิเศษที่สุดแล้วนะคะสเต็ปแรกเลยก็คือว่าการที่คุณจะต้องสำรวจพลังภายในของคุณบ่อยๆเมื่อคุณมีสติแปลว่าอะไรครูรู้ตัวเหรอว่ามีพลังที่ฝ่ามือพลังเคลื่อนที่หัวพลังเคลื่อนที่ขาไหมมันก็ใช่แต่ที่รักมันลึกกว่านั้นคุณต้องเห็นพลังภายในค่ะข้างในของคุณเกิดพลังอย่างไรขึ้นตามดูตามรู้พลังที่เกิดขึ้นเมื่อพลังภายในคุณบอกว่าตอนนี้คุณกำลังอ่อนแอตอนนี้คุณกำลังเกิดความสับสนพลังภายในมันเกิดแรงสั่นสะเทือนคุณแค่สำรวจเข้าไปข้างในลึกๆที่รัก นะคะไม่ว่าจะเป็นทุกๆอารมณ์ความรู้สึกมันส่งผลทำให้เกิดพลังงานภายในคุณขับเคลื่อน ดึงพลังงานกลับมาภายในตัวเองจริงๆคุณจะเห็นชัดเมื่อคุณนิ่งพอคุณเงียบพอแทนที่คุณจะฟังเสียงข้างนอกหรือฟังเสียงในหัวตัวเองกลับมาฟังเสียงที่เป็นพลังภายในตัวเองสำรวจและรู้สึกค่ะนะคะนี่คืออันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าการที่คุณอยู่กับปัจจุบันขณะค่ะปัจจุบันขณะจะทำให้คุณหลุดออกจากสตอรี่ที่รักเมื่อใครบางคนทำร้ายคุณเมื่อไหร่ใครบางคนเขามาว่าคุณมาตัดสินคุณแทนที่คุณจะคิดต่อและเป็นสตอรี่ลากยาว ดึงกลับมาค่ะ เอาแค่ present time ปัจจุบันขณะเกิดอะไรขึ้นรู้แค่นั้น มัน touching อะไร คุณรับรู้อะไร คุณรู้สึกอย่างไร รู้แค่นั้นจริงๆ มันจะทำให้คุณนะคะ แทนที่จะส่งพลังงานออกไปอดีต แล้วไปเกิด story ในอดีตปรุงแต่ง ให้คุณระหวนและคิดถึง หรือกลัวอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ทำให้เกิดความกลัวที่มันหนักกว่าเดิม ดึงพลังงานทั้งหมดค่ะ กลับมาตรงนี้ปัจจุบันขณะ คุณจะหลุดออกจาก story ทั้งหมดที่มันทำให้พลังงานคุณตกค่ะ ปัจจุบันขณะคือพลังงานที่สวยงามและทรงพลังมากๆ เพียง touching ปัจจุบันขณะอะไรเกิดตามดูตามรู้แค่นั้น แล้วเมื่อคุณใช้ทั้งสองอย่างนี้ไม่ว่าสำรวจพลังภายในที่เกิดขึ้น และการที่คุณมาอยู่กับปัจจุบันขณะ นั่นจะช่วยทำให้คุณเอาพลังงานทั้งหมดค่ะ กลับมาอยู่ตรงนี้ พลังงานทั้งหมดจะอยู่ในสนามพลังคุณ และเมื่อนั้นคุณจะสำรวจ คุณจะมองเห็นเหมือนคุณค่อยๆปลอกหอม อีตัว story หรืออีโก้ที่มันเป็นชั้นๆ หรือหน้ากากที่คุณใส่มาโดยตลอด ออกทีละชั้น ทีละชั้น ทีละชั้น ทีละ จนทำให้คุณใสจากภายใน คุณจะเห็นแสงภายในที่ชัดเจน และนั่นค่ะ ตัวตนที่แท้จริงของคุณจะเกิดขึ้น และนั่นคือพลังที่สวยงาม และก็ทรงพลังมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นอย่างนี้ได้ ชีวิตเปลี่ยนอย่างแน่นอน ทำได้แล้วเป็นอย่างไร พิมพ์มาให้อ่านด้วยนะ รอฟังทุกคนจ้า